สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในคลิป รีวิวชุด S S ศูนย์ สอง สาม หรือว่าเป็นกล่องพร้อมเล่นของ กาก้า Magic World นั่นเองนะครับ สำหรับกล่องนี้เนี่ยจะเป็นกล่องที่ผมยังไม่ได้ทำพรีวิวไปเนาะทำไปแค่ของ คาตานะกับของดากอนนั่นเองนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย มันมีเรื่องอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้ผมเนี่ยไม่ค่อยสะดวกมาอัดคลิปแล้วก็ ต่อต่อลงนะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะห่าง ๆ ไป พักใหญ่เลยนะครับเออแต่คลิปนี้เนี่ยก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมารีวิวชุดที่ผมค่อนข้างที่จะรอมานานพอสมควรแล้วเนาะสำหรับกาก้าเมจิกเนี่ยเพราะว่าเป็น world ที่ชอบที่สุดแล้วนะครับเออแล้วก็อยากเล่นมากแล้ว deck นี้ เป็น Magic World deck แรกของชินบัดดี้ไฟเลยนะครับเออที่ออกมาเนาะสายต่อไปที่จะออกมาในกล่องหน้าเนี่ยก็จะเป็นสายของ อัศวินมนตาเนาะก็สายนั้นก็ค่อนข้างที่จะรอเล่นอยู่พอสมควรเลยเนาะเรามา รีวิวการ์ดในกล่องนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็ รูปร่างของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เออ เป็นแบบสีน้ำเงินเนาะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคาตานะมันได้สีเขียวไปแล้วนะที่แบบ เมจิกก็สีเขียวเหมือนกันแต่เมจิกได้สีน้ำเงินเนาะ อันนี้ก็เป็น เค เค Discord Fight นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นการ์ดเนี่ยก็เข้าไปได้นะครับ ก็ผมก็อาจจะวนเวียนอยู่แถวนั้นแล้วเนาะ เออ แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นผมเนาะ อืม นี่นะครับก็เป็นหลังกล่องหน้ากล่อง ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นการทัวร์แฟร์เมดนะครับ เป็นฟอยล์สีส้มนั่นเอง โอเค มาเกาะดู โอเค แกะดูในกล่องกันเลย ชืบ สำหรับกล่องนี้เนี่ยก็จะมีการ์ดสุ่มหลังกล่องด้วยนะครับ เออ เป็น สุ่มหลังกล่องเป็นฟอยล์เนาะ ก็เดี๋ยวขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง อืม เห็นยัง เออ เห็นแล้วเนาะ ชึบ แกะก่อนนะครับ อืม โอเค เรียบร้อย นี่ก็จะให้มาเป็นสนามนะครับ เป็นกล่องพร้อมเล่นเนาะ ก็มีสนามอยู่แล้วนะครับ ปกติ อืม โอเค นี่เป็นการ์ดในกล่องนะครับ ก็ นี่ตัวหน้ากล่องนะครับผม กาเกนทัวแฟร์เมดเนาะ เป็นฟอยล์หน้ากล่องสีส้มนั่นเอง นี่ก็ดึงสติกเกอร์ด้านหลังออกก่อน ได้แกะง่ายขึ้นเนาะ นี่ ชึบ ชึบ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นสุ่มหลังกล่องนะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ ไม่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 ใช่ เออ อ้าว <laughs> มัน มันไม่เหมือนแวนการ์ดหรอกเหรอ โอ้ ไม่นะ ผมนึกว่ามันจะเหมือนแวนการ์ด นึกว่าแบบ นี่ไงเนี่ย ผมนึกว่าไอ้ใบนี้มันจะแบบมาปิด มาปิดแบบการ์ดสุ่มไว้ก่อนอ่ะ โอ้โห นึกว่ามันจะเหมือนกัน โธ่ ไม่ได้ลุ้นเลย อดลุ้นเลยอันนี้ อ่ะ อันนี้ก็เป็นเปิดหลังกล่องไปต้นคลิปเลยนะครับ เออ เป็นกาเกนทัวร์ดากอนเนาะ เป็นแบบฟอยล์กรอบสีน้ำเงินนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยเนาะ แต่ว่ามันมันดูธรรมดาไปนิดนึงอะเนาะ เออ ก็แบบ น่าจะทำออกมาได้สวยกว่านี้อยู่เนาะ ก็สีน้ำเงินก็ก็สวยดีครับ เออ ก็เป็นกาเกนทัวร์ดากอนร่างปกติเนาะ แต่เป็น art ใหม่นั่นเองนะครับ อืมแบบนี้ จริงๆอยากได้เป็นไม้ตายเนาะ ไม้ตายปั๊มทองเนาะ สวยมากนะครับ ไม้ตายปั๊มทองเนี่ย อันนี้ก็ช่างมันไปนะครับ เออ นี่ก็ขยะครับทิ้งไปก่อน โอเค เรามาเริ่มกันที่ในตัว deck นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น deck พร้อมเล่นเนาะ ก็ใครที่ซื้อไปหนึ่งกล่องเนี่ยก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ สองกล่องเนี่ยก็จะทำให้ deck มัน full มากขึ้นแล้วก็เก่งยิ่งขึ้นเนาะ อืม ใบแรกครับให้มาเป็นใบหน้ากล่องฟอยล์หนึ่งใบเนาะ เป็นไกทัวร์แฟร์เมดครับ skill ครับนำใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า soul และจ่ายสอง gauge ครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีครับ เอาเวทมนต์หนึ่งใบวนกลับใต้กองเนาะ จากนั้นครับ การ์ดใบนี้ได้รับ double attack จนจบ turn เนาะ จากนั้นถ้ามี G Evo อยู่ใน soul เนี่ย ก็สามารถได้ Quadruple Attack แทนเนาะจนจบ turn นั่นเอง ก็ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะ skill นี้ ก็มี move กับ soulguard ครับ move กันได้เนาะ ต่อไป เป็นกาก้าครับ กาก้า art ใหม่เนาะ เป็นร่างปกติเลยแต่เป็น art ใหม่นะครับผม กาเกนทัวร์ดากอนครับ ใส่ได้ทุก flag เนาะ ก็เป็น skill พื้นฐานของกาก้าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี skill ครับ call cost จ่ายหนึ่ง gauge บนสุดเข้า soul เนาะ มี G Evo ครับจบการต่อสู้ call ดากอดแปดทับตัวเองโดยไม่ต้องจ่าย call cost เนาะ อืม มี double attack กับ soulguard ครับใบนี้ เป็นกาก้าร่างปกติเลยให้มาไม่ฟอยล์สี่ใบนะครับ ต่อไปครับเป็นเสียงคำรามสถานสวรรค์แกนทัวร์ดากอนนะครับ ใบนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนจะได้ทุกกล่องของกาก้าสาม World ที่ออกมาใหม่นี่เนาะ อืม skill ครับใส่ได้ทุก flag เนาะ แล้วก็มี call cost ครับ จ่ายหนึ่ง gauge เป็นสู่จากกองการ์ดหนึ่งใบเข้า soul ครับ แล้วก็เมื่อเมื่อการ์ดใบนี้โจมตีครับ ถ้าหากมีเผ่ามังกรเทพใบอื่นในสนามจั่วหนึ่งใบเนาะ แล้วก็มี G Evo เมื่อจบการต่อสู้ของการ์ดนี้ครับ call ดากอดจากบนมือเราไม่เกินหนึ่งใบทับการ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่าย call cost เนาะ เออ ก็เป็น skill G Evo ทั่วไปครับ มี move กับ soulguard เนาะ ต่อไปกาเกนทัวร์แฟร์เมดครับ ให้มาแบบไม่ฟอยอีกสี่ใบเนาะ มี skill ครับ call cost เหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย เออ <laughs> มันก็เป็นร่างเดียวกันเนาะ ผมจะอ่านซ้ำทำไมเนี่ย นี่ก็เป็นแฟร์เมดเนาะ ให้มาไม่ฟอยสี่ใบเอามาไว้เล่นนะครับ ต่อไปเป็นมังกรเทพผู้พิเศษโบโบลอสครับ skill บอกว่า call cost ครับจ่ายหนึ่ง gauge บนสุดเข้า soul แล้วก็เมื่อร่ายเวทครับ บวกหนึ่ง life เนาะในจบ turn นี้ก็ไม่ได้รับ penetrate แล้วก็ counter attack ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะ skill นี้ แล้วก็มี move กับ double attack กับ soulguard ครับผม อืม ก็ ก็อยู่ที่ว่าใครจะเลือกใส่เนาะ แต่เป็นผมก็ไม่น่าจะได้ใส่นะครับ ต่อไปเกนทัวร์ไอเมดครับ มี call cost ครับจ่ายสอง gauge บนสุดเข้า soul ครับ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามครับ บวกสอง life จากนั้นถ้าเข้าสู่สนามด้วย G Evo ครับ บวกอีกสามหน่วยจั่วหนึ่งใบนั่นเอง ก็เป็นบวกห้าหน่วยเลยเนาะ ถ้าเข้ามาได้ G Evo เนี่ย แล้วก็ได้จั่วด้วยนะครับ มี move กับ soulguard เนาะ ต่อไป มีใจแคทฮีทเมจิกครับ เมื่อร่ายเวทครับ ชาร์จสอง gauge หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ skill นี้ แล้วก็ถ้ามีดากอนในสนามของเรานะครับ monster เผ่ามังกรเทพทุกใบในสนาม power บวกสองพันนั่นเอง ต่อไป เวทมนต์เคลื่อนย้ายเมใจด็อกครับ เอ่อ call ได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะใบนี้ แล้วก็มี skill เมื่อเข้าสู่สนามครับ ทิ้งเผ่ามังกรเทพจากมือหนึ่งใบครับ ถ้าหากทำชาร์จหนึ่ง gauge จั่วสองนั่นเอง เป็นใบที่ดีมากครับ เอามาฟาร์มได้ดีมากเลยเนาะ ใส่สี่หรือสามเนี่ยก็กำลังดีเลยนะครับ ต่อไป การผสมล้มเหลวเมใจเบิร์ดครับ เมื่อการที่โจมตีครับ เอา drop หนึ่งใบยัด soul ของมอนหนึ่งใบในสนามแล้วก็จั่วหนึ่งเนาะ มี soul guard นะครับ ตัวนี้ก็เอามายัด soul กาก้าเพื่อให้กาก้าเนี่ยมัน เอ่อ skill มันได้ quadruple attack ได้เนาะ skill ของแฟร์เมดนะครับผม อืม ต่อไป มังกรเทพผู้วิเศษวานซาร์ครับ มี skill เมื่อเข้าสู่สนามครับ บวกหนึ่ง life จากนั้นถ้ามีเผ่ามังกรเทพใบอื่นในสนามครับนำ monster บนสนามคู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือเนาะ เออ ดีครับใบนี้ เลือกใส่เอาเนาะว่าแบบจะใส่น้อยใส่มากหรือไม่ใส่เลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นเอาเอาครับ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามครับ เลือก monster ดากอตจากช่อง drop ของเราหนึ่งใบ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อชุบใบนั้นกลับขึ้นมือเนาะ เออ เป็นใบบนของนะครับ ต่อไปเป็นไนท์วันครับ เวทสามัญของเมจิกที่ทุก deck ต้องมีเนาะ เออ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ cost แค่จ่ายหนึ่ง gauge นะครับ แล้วก็จั่วสองเนาะตี once per turn นะครับ อันนี้เป็น art ใหม่เนาะ art ของยูกะกับกาก้านั่นเองค่อนข้างสวยเลยนะครับ ถ้ามีฟอยล์เนี่ยก็น่าเก็บมากครับใบนี้ อืม ต่อไปครับ คำสอนแห่งเทพยุทธครับ skill ครับ ชาร์จ gauge ชาร์จ gauge ตามจำนวนเอ่อเผ่ามังกรเทพในสนามเนาะ จากนั้นถ้ามีดากอนในสนามครับจั่วอีกหนึ่งนั่นเอง once per turn เนาะ skill นี้ ต่อไป God Magic ที โอ สี่สิบ ครับ skill ครับ call cost เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างด้านล่างครับ ไล่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะ แล้วก็มี skill ครับ ลุกดากอนบนสนามหนึ่งใบ แล้วก็จนจบ turn นี้ครับ ดากอนบนสนามของเราหนึ่งใบบวกคีหนึ่งแล้วก็ได้ penetrate เนาะ ก็เป็น skill ธรรมดาเลย แต่ค่อนข้างดีเลยเนาะ อืม เมื่อกี้เนี่ยก็เป็น skill เอาไว้ buff กาก้าเนาะให้มันตีเยอะขึ้นหรือว่าตีแรงขึ้นนั่นเอง ต่อไปครับโวลาเรียครับ ร่ายการนี้ได้เมื่อเวทมนต์ในช่อง drop ของเรามีสามใบหรือมากกว่า แล้วก็เอาการ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือเนาะ อืม ก็เป็นใบเอาไว้ป่วนเนาะ นี่ครับ เวทสุดโกงของของ deck นี้เนาะ เออ เวทสุดโกงของ deck นี้เลยครับ Protect Magic ครับ ร่ายได้ในระหว่างการโจมตีใน turn คู่แข่งเนาะ ถ้าหากมีเผ่ามังกรเทพในสนามเนี่ยถึงจะร่ายได้นะครับ call cost ครับ วนเวทหนึ่งใบกลับใต้กองเนาะ แล้วก็ยกเลิกการโจมตีนะครับ จากนั้นชาร์จหนึ่ง gauge บวกหนึ่งหน่วยจั่วหนึ่งใบเนาะ เออ ได้ฟรี cost ไม่พอเนี่ย แถมยังได้วนเวทได้ gauge ได้จั่วได้ life ด้วยเนาะ เป็นใบที่คุ้มมากๆเลยเนาะ ได้ยกเลิกการโจมตีอีก ต่อไป มหาเวทวงแหวนแห่งมังกรเทพครับ เป็นการ์ดเซตเนาะ เซตปุ๊บจะอยู่บนสนามนั่นเอง แล้วก็ถ้าเผ่าเผ่ามังกรเทพทุกใบในสนามของเราเนี่ย จะ power บวกหนึ่งพัน defense บวกหนึ่งพันนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อเริ่ม turn ของคู่แข่งเนี่ย เลือกเวทมนต์จากช่อง drop หนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งมือหนึ่งเอาการ์ดที่เลือกเนี่ยขึ้นมือนะครับ ก็เป็นใบเปลี่ยนมือเนาะ อืม เซตได้หนึ่งใบในสนามนะครับผม ต่อไปเป็น item ครับ ดาบไม้เท้ามังกรเทพกาคูลาดครับ มี skill ครับจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อเราได้เวทมนต์ครับจนจบ turn นี้ การ์ดใบนี้ cri บวกสองเนาะแล้วก็ได้รับ penetrate นั่นเองนะครับหนึ่งครั้งหนึ่ง turn เนาะ ก็เป็นใบเอามาช่วยตีเนาะ ต่อไป ชินกาเกนทัว Punisher ครับ ร่ายการ์ดนี้ได้เมื่อเราร่ายเวทมนต์ใน turn คู่แข่งแล้วก็คู่แข่งมีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่าเนาะ เอ้ย ไม่ใช่เอาใหม่ คือการ์ดใบนี้เนี่ยร่ายได้เมื่อเราร่ายเวทมนต์ใน turn นี้นะครับ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยเหลือ life ห้าหน่วยต่ำกว่า แล้วก็มีดากอนในสนามเนาะ มี Cat Cross ครับ จ่ายสอง gauge ยิง life คู่แข่งห้าหน่วยถูกยกเลิกไม่ได้ความความเสียหายเนี่ยถูกยกลดลงไม่ได้นั่นเองนะครับ อืม ดีครับใบนี้ แต่ว่าให้มาใบเดียวเนาะก็ต้องถ้าใครอยากได้สี่สี่ใบตอนนี้เนี่ยก็ต้องซื้อสี่กล่องนะแต่ว่าแบบไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ถ้าแบบ ไม่อยากลุ้นหลังกล่องจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ ใช้ใบนี้ไปก่อนเนาะสไปรัลอูอีกนิดครับ ให้มาสามใบเนาะมี skill ครับ ร่ายการ์ดนี้ได้ถ้าหากคู่แข่งมีพลังชีวิตสี่หน่วยต่ำกว่า แล้วก็มีดากอนในสนามนะครับ เอ่อวนเวทสามใบกลับใต้กองแล้วก็จั่วสองเอ้ย วนเวทสามใบกลับใต้กองแล้วก็จ่ายสอง gauge เนาะมาจั่วสองอะไร <laughs> เบอร์นะครับเบอร์ แล้วก็ยิง life คู่แข่งสี่หน่วยเอ่อความเสียหายถูกลดลงไม่ได้เนาะก็ ใช้กาเกนทัวร์ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ หรือว่าใครจะใส่ใบนี้มาเพื่อแบบ เก็บ drop เวลาไปเจอ deck โม่ deck อะไรแบบทำลายกองเรานะครับ เออก็ ใช้ใบนี้มาเก็บ drop คืนได้เนาะ แต่ life มันจะยิงยิงเบากว่าเนาะแล้วก็ตัวเองเนี่ยจะถูกยกเลิกได้นะครับ ต่อไปเป็น Flag Art ยูกะครับ ค่อนข้างเท่เลยเนาะใบนี้ แต่ว่าไม่ฟอยล์นะครับ ถ้าเป็นฟอยล์เนี่ยน่าจะสวยน่าดูเลยเนาะใบนี้ อืม สำหรับกล่องนี้เนี่ยผมซื้อมาสองกล่องเนาะเพราะว่ากะจะจัดให้มันได้เป็น deck เลยนะครับเออใครที่รอ deck profile ของ เอ่อกาก้าแมจิคเวิลด์เนี่ยก็สามารถรอดูได้ที่ช่องผมเลยนะครับ นี้ก็จะเป็น อีกใบที่ผมสุ่มได้ในอีกกล่องหนึ่งที่ซื้อมาเนาะเออ เป็นการทัวร์ไอเมดปั๊มทองครับ อืมเท่มากเท่มากวันนี้การทัวร์ไอเมดแบบปั๊มทองเนาะ ก็รู้สึกว่าที่ rare ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นแบบเอ่อไม้ตาย การกันทัวร์ Punisher แบบปั๊มทองเนาะปั๊มปั๊มแบบปั๊มขอบทองอ่ะเออ เป็นนั้นน่าจะ rare สุดในกล่องนี้แล้วนะครับ อืมอันนี้ก็ สวยนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวชุด S S S ศูนย์ สอง สาม หรือว่าเป็นกล่องพร้อมเล่นของ กาก้า Magic World นั่นเองนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นกับชุดนี้ยังไงเนี่ย หรือว่ารอเล่นชุดไหนอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ